สวัสดีครับ วันนี้จะมาดู IRPC นะพอดี อันนี้ครับดูรายวันกับรายมันนะครับ รายมันเนี่ย IRPC เนี่ยลงมาเป็นขาลงชัดเจนนะครับ แล้วก็เด้งมาผ่านตรงเนี้ยดูดีมากนะ312แล้วก็นี้ แต่จะจบเนี่ยถ้าจะขึ้นเนี่ยนะครับ มันต้องประมาณ334เนี่ย อันนี้ถือว่าสวยมากนะ334นี่โอ้โห ผมว่า554เป็นแนวต้านถัดไปแล้วก็7 บาทจะทำโอ้โหอันนี้เอาให้ผ่านตรงนี้ก่อนแล้วกัน5ประมาณ544นะ3 4 3 4 5 4 4ก็ประมาณบาทนึงเลยนะ ช่องว่าง ดูนะครับอันนี้ย่อยลงมาเป็นรายวีคเนี้ย ดูนะครับเนี่ยสังเกตว่าถ้าผ่านนี้ไปได้เนี่ยโอ้โหผมว่าสวยงาม volume profile ก็ไม่มีนะครับ เนี่ยแทบจะไม่มีเลยอ่ะผมว่าวิ่งกระจายเลยนะ รายวันทำมาแล้วนะครับก็เนี่ยทำ high มาแล้วเพียงแต่ว่า ตรงก็เป็นเส้นเดียวกันเปลี่ยนตรงนี้นะครับ432 434แต่ละวันเนี่ยเกิด overbought นะอย่างเงี้ย ถามว่าจะไปได้ต่อไหม มันก็จะไปได้นะ แต่ก็ผมคิดว่าคงไปได้ไม่ไกลต้องพักฐานออกมา เพื่อจะเบรกทะลุ high เนี่ยผมว่าดีเลย ถ้าคุณมีอยู่นะ อันนี้ตีออกมานี่นะครับเนี่ยอย่าให้หลุดนี้นะครับ ก็ถือว่าถ้าไม่หลุดก็โอเคนะอันนี้มาดู IRPC นะครับเนี่ย บริษัทกำไรดีนะแต่ไม่นี้ก็ มันผันผวนนะ ถ้ารวมหมดทั้ง5 ปีนี่ก็ยังกำไรเยอะอยู่นะครับหลายเป็นน่าจะสักหมื่นล้านได้มั้ง10,000 20,000ประมาณ20,000 ล้าน5 ปี ค่านี้ก็ไม่PE ก็6 เท่านั้นเอง ดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับเนี่ยกลุ่มปตทมันจะเป็นอย่างเงี้ย45บวก7บวก3 55นะครับบวกสักเกือบ1 60% 60% 60% เป็นคน ผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ 40% ที่เห็นน่าจะเป็นของรายย่อย อย่างนี้ก็โอเคนะเขาก็ล่าได้ แรง ถ้าเขาจะล่านะฮะก็เก็บหุ้นได้ไม่นาน อันนี้กลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยอยากให้หลุดนะผมว่าตัวนี้สวยกว่า TOP ที่ ลงไปในเมื่อเช้านะครับ TOP ยังมีแนวต้านหยุ่มหยิบนะอันนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับเนี่ย524แล้วไปนู่นเลย6 บาทเลย ถ้าอย่างเงี้ยวันนี้ช่องว่างให้เล่นนะครับเราก็รูปโปรไฟล์ก็ไม่มีด้วย เพราะสมัยก่อนมาจาก7 บาทนี่มัน7-8 บาท9 บาทเลยเนี่ย8 บาทกว่า ลงมาแบบ ไม่ค่อยพักเลยลงมาพักครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งเองแล้วก็ลงมารวดเดียวเลย ตั้งแต่ปี18แล้ว โอเคนะครับวันนี้ผมว่าสวยมากนะครับ แต่ระยะวันรายวันค่อนข้างจะ overbought หน่อย อันนี้ก็ลองดูนะครับโอเค แค่นี้นะครับขอบคุณครับ โชคดีในการลงทุน